เดี๋ยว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 สถานการณ์น้ำ ทีหนึ่ง ที่สะพานนวรัตน์นะครับเมื่อมองจากเสาระดับน้ำนะครับอยู่ที่ สองเมตร เจ็ดสิบเก้านะครับสองเมตรเจ็ดสิบเก้าเพิ่มขึ้นจากชั่วโมงที่ผ่านมาหนึ่งเซนนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับสีเขียวครับตอนนี้ยังอยู่สีเขียวครับยังไม่ขึ้นอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังก็คือสีเหลืองนะครับ
ไอ้พูดถึงอะไรวะแบบสาม เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เรื่องเดียว พะเยา คือ แกแก ผมว่า แกให้ข้อมูลดีว่ะ อันเนี่ยถ้าสมมติว่าแกบอกว่า
เอาตรงไหนเดี๋ยวผมยืน ปุ้นอ่ะ คือถ่ายนี่เอาไปติดปุ้นนะ ในห้อง control ของตัวควบคุม ประตูระบายน้ำป่าแดดก็ยังมีการควบคุมอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็คือเป็นการควบคุมทั้ง ในระบบทางไกลแล้วก็เป็นระบบกึ่งอัตโนมัติที่ทำการควบคุมผ่าน จอมอนิเตอร์นะครับซึ่งมีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังอยู่ตลอดครับ อันนี้ เอา ครับขณะนี้ผมอยู่ที่ประตูระบายน้ำในแม่น้ำปิงนะครับที่ตำบลป่าแดด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เช้านี้นะครับ มีน้ำหลากจากพื้นที่อำเภอแม่ริมได้ไหลลงมาสมทบ ยัง แม่น้ำปิงนะครับขณะนี้ก็มวลน้ำต่างๆก็เริ่มไหลเข้ามาสู่ในเขตเมือง ในส่วนของอาคารควบคุมน้ำที่สำคัญคือประตูระบายน้ำณขณะนี้เราได้ยกบานพ้นน้ำทั้งหมดห้าบานนะครับเพื่อเร่งการระบายน้ำจะสังเกตได้ว่านะครับ ถ้าเรามองจากพื้นที่ด้านหน้านะครับก็คือด้านหน้าระดับน้ำในแม่น้ำปิงเนี่ยจะอยู่สูงกว่าหน้าประตูระบายน้ำเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรครับซึ่งตรงนี้ก็ประตูระบายน้ำยังสามารถระบายน้ำได้อย่างต่อเนื่องซึ่งขณะนี้มวลน้ำที่ไหลผ่านประตูระบายไปเนี่ยในอัตราสามร้อยยี่สิบสองลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งระดับน้ำในแม่น้ำปิงที่สถานี พี หนึ่ง นะครับตรวจวัดเมื่อตอนเก้าโมงนะครับตอนเก้าโมงอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบสี่ยังอยู่ในเกณฑ์ ปกตินะครับอีกประมาณสักสิบห้าเซนถึงจะอยู่เริ่มขึ้นไปสู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังขณะนี้เจ้าหน้าที่ของโครงการชลประทานเชียงใหม่สำนักงานชลประทานที่หนึ่งได้เฝ้าระวังสถานการณ์ในแม่น้ำปิงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ด้านท้าย เมืองไปนะครับมีการเร่งระบายน้ำลงไปสู่เขื่อนภูมิพล เพื่อที่จะให้มีช่องว่างในการรับมวลน้ำจากพื้นที่ตอนบนไม่ว่าจะไหลมาจากในส่วนของอำเภอเชียงดาวอำเภอแม่แตงและอำเภอแม่ริมครับ